เอ๊ะจากตอนที่แล้วที่ ที่ซอมบี้ได้แพร่ระบาดมากมาย ในตอนนี้ไม่มีประชากรประชากรต้องรีบออกพยพด่วนเพราะเขาจะกลายเป็นซอมบี้กันหมด โอ้ยซอมบี้มันยังจริงโทษที่ถึงหน้าปีบ ฮัลโหลหัวหน้า ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ซอมบี้มันมามันมาเยอะมากท่านหัวหน้าเราทำยังไงดี จะต่อต้านยังไงหัวหน้าพวกเราไม่มีระเบิดคนทหารแล้วก็กลายเป็นซอมบี้กันหมดแล้วเหลือพวกเราสองคน กูถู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 โอเคหัวหน้า ปีบ เฮ้ยเพื่อน เคยเรียกว่าเฮ้ยมีอะไรคนกำลังยิงปืนอยู่ กับฐานหัวหน้าสั่ง ไอ้เพื่อนขับดีๆนะเออขับดีๆแล้วเอ้ยขับดีๆรถจะไปแล้วอ้า โอเคเพื่อนขับดีๆมันก็ดีนะโอเคก็ได้ขับดีๆก็ได้ไปกัน ไปกันเลยโอ้รถก็แรง ไปกันไปกัน โอ้รถแรงรถแรงมาก วิ่ง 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 เฮ้ยไอ้เหี้ยเปิดประตูให้กูหน่อย โอ้โอ้เฮ้ยมีอะไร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 มีมีอะไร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  เฮ้ยเปิดประตูให้ฉันหน่อยฉันจะขับรถเข้าไป ตรวจบัตรหน่อยตรวจบัตรตรวจบัตรเอาบัตรมาบัตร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  นี่ฉันเป็นทหารนะเฮ้ยนายต้องเปิดประตูให้ฉัน เอาทหารแล้วโอเคไปได้เลย โอเคปุ๊บปุ่มแอป ปีบ แนน โอเคเข้าไปเลย ประตูพัง ไม่มีใครอยู่นอนต่อดีกว่า วิ่ง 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 โอเค ถึงแล้วนะไปกันเลย อืมรู้จักเซรั่มอันนี้อืม โอ้หัวหน้า ไม่มีอะไรเปิด ไอตัวทดลองนี่จะเอาไปทำอะไรดีครับท่านหัวหน้า เออก็ไม่เหมือนกันเนี่ยไอ้เปิด ยืนรอไปเฉยนั่นแหละไอ้เปิด ได้ครับหัวหน้า อ้าวว่ามาเลยครับ อ๋อมาแล้วเหรอ เออ ช่วงนี้เป็นไงบ้างที่โทรหาที่โทรหาเมื่อกี้สภาพเป็นไง สภาพซอมบี้มาโคตรเยอะเลยหัวหน้า เหรอ แล้วเพื่อนในคนนะหรือว่าโดนกินไปแล้วอะ ไม่ครับหัวหน้า เขาอยู่ข้างนอกเขาไม่อยากมา เหรอแล้วพวกที่เหลือ โดนโดนซอมบี้กัดตายไปหมดแล้ว โอเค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  พอดีฉันมีพอดีฉันมีพอดีฉันมีงานที่นายแต่นะงานง่ายๆงานหนึ่งครับ แค่นายไปทำงานเฝ้าเฝ้ายามไอ้ซอมบี้เหมือนไอ้ปื๊ดเนี่ย เอาเหรอครับ กูเกี่ยวยี่อะไรด้วยวะ นายไปทำแทนที่ฉันหน่อยในวันพรุ่งนี้อ่ะอ๋อเหรอ เออใช่ วันนี้หัววันนี้บอสวันนี้บอสใหญ่สั่งฉันมาว่า นายต้องไปทำธุรกิจเรื่องเงินไอ้นั่นอ่ะต่อ โอ้โหโลกซอมบี้ระบาดยังทำธุรกิจเรื่องเงินอีก ป้ามันก็เรื่องส่วนบุคคล เอาหัวหน้า ใช่ ไอ้เปิด มีแล้วครับหัวหน้า ตอนดึกมึงเลิกงานได้กูจะให้ไอ้เฮียนี่กูจะให้อะไรวะ ไอ้ทอมนั้นมาเฝ้าแทนมึง เย้ดีใจมากแต่ตอนที่ทำต้องมาเฝ้าเหมือนเดิม ไอ้เฮีย โอเคไอ้ทอมวันนี้อย่าลืมตอนห้าทุ่มไปเฝ้าเวร ถึงตีห้า แล้วตีห้าฉันจะให้ไอ้ปื๊ดมาแทนนาย เอาละครับผมเอาละครับผมน่ะ เออใช่ ฉันไปก่อนแหละ ฉันขอเฝ้าต่อด้วยกันนะ อุ้ย โอเคปื๊ดเฝ้าไปจนเรื่อยจนถึงห้าทุ่มเฝ้าจนไปต่อฉันจะไปกินข้าวแล้ว อยู่นิ่งๆนี่แหละรอตอนห้าทุ่มแล้วค่อยกินข้าวไปแหละ ไปดูดีกว่า มึงไม่สนใจกูเลยเฮีย ว่าคลิปเรากินอะไรดีกินสเต็กปลาทูน่าดีกว่า โอเคกินสเต็กกัน งอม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 อืมรสชาติก็ไม่แย่นี่ รสชาติอย่างขี้ งอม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  โอเคฉันไปหาอะไรทำดีกว่ารอตอนห้าทุ่ม โอเคฉันไปเปลี่ยนชุด โอเคฉันมาเปลี่ยนชุดร้อนเหมือนฉันต้องใส่ชุดนี้นะ โอเคใส่เลย อืมใส่หมวกโอเคใส่หมวก โอเคต่อไปฉันต้องใช้ปืน เอ สิบหกนั่นขอหยิบมาแป๊บ โอเคถือปืนไม่เรียบร้อยฉันก็จะไปเฝ้าเวรต่อ โอเคมาถึงที่เฝ้าเวรแล้ว เหมือนคนนั้นที่ฉันเฝ้าซอมบี้ตรงนี้นะ เฮ้ยเนื้อสดๆเนื้อสดๆเฮ้ยเฮ้ยฉันต้องไปได้แน่ๆเนื้อสดเนื้อสดเนื้อสดๆ เฮ้ย เฮ้ยฉันฉันฉันจับแกกินได้นะเย้ แม่งมันยาอ่อนมาก แต่ยิงไม่ได้ใช่นะยิงไปมันก็หลุดออกมาอยู่ดี ทำได้แค่ใช้ปืนทำได้แค่ถือปืนสิบหกโง่นี้แหละ ตึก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  อ้าวแม่งดับไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เหมือนสนใจกูเลย กูง่วงนอนมากูนอนดีกว่า ว้ายโคตรอึดอัดเลยเจ็บตูดที่ผ่านโคตรอึดอัดกูนอนได้ไงวะเนี่ยโอ้ย กูนอนดีกว่า เวลาตอนตีห้า ไอ้ปืนใกล้ใกล้มาทำงานแล้วแต่ไอ้ทอมก็ยังไม่ตื่นสักที อืมพนักงานเฝ้าเป็นคนใหม่กูมึงหลับไปแล้วโอ้อยากจะบ้าตาย ยังเฝ้าแทนก็ได้วะ ตัดมาที่ไอปักแตงโม ทำไมเมืองมันเงียบเหงาแท้นอกแค่หกโมงเช้าเองเนี่ย จงเดินไปเรื่อยเพื่อหาตุนอาหาร โอ้ยทำไมอาหารมาหายากหาเย็นจังวะโอ้ยหิวไม่ไหวแล้วก็ฉันหิวไม่ไหวแล้วโอ้โหหิวหิว โอ้ยกูหิวกูหิวกูไม่ได้เอาซอมบี้กูกูบอกว่ากูบอกว่ากูเอาซอมบี้ตอนไหน ฉันหิวฉันไม่ได้เอาซอมบี้มึงตายไปเถอะซอมบี้ โอ้โหเสียงกูก็เริ่มหายน้ำกูหมด ร้อยห้าร้อยไปแม่งเป็นโมงเช้าแล้วกูยังไม่ได้กูยังไม่ได้น้ำดื่มสักอันหนึ่งกูจะตายตอนนี้แหละ โอ้ยกูจะตายกูหิวกูไม่มีอาหารกูต้องการอาหารด่วนกูหิวไม่ไหวแล้วกูหิวไม่ไหวกูจะฆ่าตัวตาย เออกูเถอะ กูตัวแห้งมาแล้วเออ กูรอมาตอนเย็นแล้วกูยังไม่กินน้ำกินเหล้าเลยเออ กูยังไม่ตายกูอยู่ตรงนี้อันนั้นมันเสกซากโครงกระดูกซอมบี้ กูยังอยู่ มึงอย่าพวกเองอย่าคิดว่าฉันยังไม่ตายนะ ต้องเดินหาน้ำต่อ อู้เจอน้ำแล้วลูกซองทิ้งไว้ก่อน เอาน้ำไหมกู กูไม่ต้องการลูกซองกูต้องการน้ำ กูหิวน้ำมากกูต้องการฉันต้องการน้ำด่วน อือ ชุบกิน คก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  และสิ่งที่ไม่คาดคิด บักแตงโมก็ได้ลืม ปืนลูกซองของเขาโอ้ my god ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมในใจกูมันบอกว่าเหมือนกูลืมอะไรสักอย่างเข้าไปนะ เออเดี๋ยวลูกซองกูละฮะหลังไม่มีเฮ้ยอย่าว่า ไม่นะเป็นลูกซองกู กูเดินมาตั้งไกล กูให้แกเดินกันไปแล้วกูเดินมาตั้งไกลตั้งสามสิบนาที ไอ้เหี้ย